โอ้ คือส่งหน้าตาเศร้าหมอง คือส่งดวงบ่ดีถ้าเจ้าช่วงนี้ดีเจวุฒ
โอ้ยจักเป็นจังไดพี่ตกมาปีนี้ข่อยคือจังดวงบ่ดีให้พี่เอ้ย
มาข่อยสิเป่าหัวให้ข่อยสิเป่าหัวให้
โอ้เป็นติละเพิ่นเป็นติละ
โอ้ยลูกหมอทำตัวเนี่ย
เอาลองเบิ่งพี่ลองเบิ่ง
โอมนะโมฮู้ขี่ขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไก่ขี้ก้อนใหญ่ก้อนน้อยก้อนม่นก้อนขี้ข้นก้อนแข็งก้อนแหลวก้อนขี้แมวก้อนดำก้อนการขี้แม่ม่านมีแต่ตำบักฮุงกับตำซัวอาญะเบียง
โอ้ยจักคำสวดอีหยังเนาะเจ้าเลยเนาะโอ้ยเว้าอีหยังจะแม่นบ่ฮู้จักกาลเทศะหายจักคำสวดคำเว้าอีหยังเว้ยไงซื่อๆคักเนาะเจ้าเลยเนาะเว้าหยังบ่ฮู้จักฮอดอีโหน่อีเหน่หยังเนาะ
ข่อยสามารถสิบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่น่ะนะข่อยฮู้จักดีคือหยังนี่อีโหน่อีเหน่น่ะ
เจ้าฮู้จักติอีโหน่อีเหน่อะ
อีโหน่อีเหน่ลูกอ่าวเชียงเอกขายตำบักหุ่งอยู่กลางบ้านเด้อีโหน่อีเหน่กับหมู่อีเจอีเจี๊ยบเลี้ยงควายอยู่กลางทงนำกันนั่นเด้เป็นหยังสิบ่ฮู้ภาษาอีโหน่อีเหน่ซื่อๆ
โอ้ยไปน้ำคุ้นๆข้างนอกเจ้าเนี่ยเนาะเฮ็ดหยังกาจะมันศัตรูแมวข้างเนาะ
แม่นหยังศัตรูแมว
หมาละ
แล้วไปว่าข่อยเป็นหมาข่อยบ่เครียดดอกวัตยาว่าข่อยเป็นซุ่มแนวเลี้ยเขียงเด้อคันว่าข่อยเป็นตัวเลี้ยเขียงนี่ข่อยบ่ให้แล้วเด้อ